มันขบุญ
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสบายดียามเช้า แม่ออนมาก่อนเฮา
ไปดูพี่น้อง
มา มากับงัดกับปุ่นโลด
มากับแมงกินนะ
ท่านได้เรียกงานข้าวปุ้นก่อน
วันในเวียกงานมา
โตก็หากันมาเบย อืม
วันในเวียกงานมากินก่อนเด้อพี่น้องเลย
เพิ่นเพิ่นหลักมาก่อนเฮา มากับหลานสาวเพิ่น ข้าวปุ้นกาแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ลูกเอาน้ำถั่วมีน้ำถั่ว
อืม
มันสามหมอหนึ่งวัน
สามเลยค่ะสี่ สี่ ห้องเอาขึ้นแล้วก็สองแล้วก็ห้องไปต้มอีกสองสี่
เต้นกับบริคำก็ได้เต้น
บ่ได้ค่ำแล้ว
ขอลบมาอีก
เนี่ยค่ำ
ลบมาอีกของ ลบมาเจ้ามาผิด ตั้งถือแค่กับมึงอะ มึงหนึ่งเขา
งัดกระปุ่น อิหยัง
ควันหมกพริก
อือ เฮ้ยน้ำกระปุ่นแปดสิบโลพี่น้อง แปดสิบโล ป๊า
แดงอ่อนต่อ
ดจะมาแดงคักแต่นี่
แดงผักแดงแหน่เนาะ
น้ำยากะทิปลานิล
อ่ะ
โอ้ยคนเอาทางหลังดีกว่า
บอบอ
ปลานิลพี่น้องเอ้ย
หมักขุนดอก
หมอยังสิเธอน่ะหมอแกงบ่
แกงกินกับหมักแกง
อืม หมอแปดสิบโล อันนี้ก็แกง อืมไอ คนก็ยังไม่ทันได้มาหลายดอกพี่น้องเอ้ย
ได้หนึ่งได้ได้ได้ แล้วเบิดจะขายชาม ได้ไปขายเย็น
เฮาทางหนักขัวพริกเอ้า เมื่อวานเขาบ่ได้ขัวเนาะพริกเนาะ
ผู้ว่าแหละดอนตำ
ตัวหักบัวร้าย
เออ อืม พริก ของบุญก็ยังอยู่ในพี่น้องเอ้ย หักมาทางนี้งัดก่อนเลย กินข้าวปุ้นก่อนได้
ท่านมงงัดก่อน
เอาเขาจะไปทันได้แล้วเนาะ
แค่เดี๋ยวนะ
แซ่บบ่ อืม ข้าวปุ้นแปดสิบโล อืมอันหมาเนี่ยก็ได้ หมากับเพื่อนดีเพื่อนดองเพื่อนบุญ <coughs> เรื่องปกติของหมา
อืมเมื่อใส่กระทานเนี่ยเฮ้ย เอาทานไปแนวสมัคร
อ้าวยังไงเกิด
เขาเจ้าคั่วงัว งัวจักตัวก็
ตัวเดียว
อืม
อืม
นอนตื่นสาย
มาขึ้นเลย
<laughs> นอนตื่นสาย ไม่เอานอนตื่นสาย
นอนเยอะ
ข้อยก็นอนบ่นอนบ่หลับก็ตื่นแต่นอนบ่หลับ ตั้งแต่
ขึ้นนอนเก่งนอนบ่หลับ
เที่ยงคืนจนฮอด ตีสาม
นอนบ่หลับ
ที่ไหนนอนบ่รับแล้วคืออีปวดโตไอ้ปวดอันนี้กระโทกสองอันกัด
นอนบ่ค่อยหลับ เออจะไปขุดอันนั้นแห่งเต็กแล้ว
ปวดมัน
ขุดมันแห่งเจ็บแล้ว
เอ็งปวดเอ็ง พุกกระทึกไอ้ฟางเทมันกัดเขา
คนก็ยังบ่ได้มาหลายดอกพี่น้องเอ้ย
เอากินก่อน
เด้อกินซอย ก่อนนี่สิเอาแต่ผักก่อนนะ
ก็ใหม่บ่
ฮะ
ต้องอะไร
ก็เอาหลาย
ก็คือได้หมกถั่วงอก
เอา ถุงก็ออกได้ใส่
ดังเลย
เออครับมันก็ดังดูแท้เลย
อ่าจัก จักซื้อ
ดังจริงดังจริง
ซื้ออาหารใดเนาะ
จังว่า
โทรศัพท์ไม่อ่อนคนดังดูใช่ไหม
น้องผู้สาว
อืมผู้สาว อืม ลูกสาวบ่จัก
โตโตมา
หึ
ยังโตมายัง
ไม่เฮ็ดเวียกไง
มันก็รีเก็บของเขาแล้ว
เออบัดละจังเก็บอีกมื้ออื่น
แก่ซะก่อน
อืม อืม มักสลี โอ้ยหางหมานี่
เออเออเออ
มันจะถือไง
ให้ได้เท่านี้
มาเฮือนบุญมาเฮือนบุญเขาแล้วนี่
โต๊ะโต๊ะ
อืม จงว่าให้ดอก
งัดงัด ไปงัดกับพี่น้อง
มาได้ไหม
ตักให้เราเนี่ยสะนวมนั่น
ฮะ
สะนวมอย่าอัก สะนวมบ่
ใครอยาก
เจ้านะ
ใครอยากกินพูด
ข่อยไม่สิกิน
กินได้ไหม
เดี๋ยวนั้นข่อยมันเบิด
บ่
บวชลงบ่จักบ่
ใส่ยังกระโดด
เออกับสามขวด
อืม อืมฮึจะมักมักพริก
มานั่งตรงอีกเนาะ
มักพริก
ตอนอนวันเดี๋ยวบอกพี่จามบอกพี่กิน เจ้าคือบ่จาม
หมอแปดสิบโล
เรื่องมันบ่ได้ได้เลย
เขาเจ้าบ่ตักอันนะบ่บ่ตักพระเพนบ่ บ่เอาหมอมาตัก
เนี่ยน้องก็มาจักพาเพื่อนไว้
บ่จังเขาเจ้านะ
ให้อันแม่บอยนะเอาอันน่ะเอาหมอมาตักไว้เขาเจ้า
ใส่เพื่อนเหรอ
ให้แม่บอยนะเอาหมอมาไปตักพระเพนให้เขาเจ้า
บอย เอาหมอมาจ้างน้ำกับปุ่นประเทศนะ เออ
ตักไว้แล้วให้
อืม
ก็เจ้าเลยกินแล้วแหละปกตินั้นยังบ่ได้แล้วเนาะ
อืม จะเบิดเลย
งัวตัว งัวตัวหนึ่ง คนก็ยังทันได้หลายดอกพี่น้องเอ้ย
เป็นปรมา
คนบ่ทันได้มา บัดมาก็ยิงหยังยิงหยัง
เปลี่ยนผิดมาจากเรื่องก็
เกิด นั่นมัน กินข้าวปุ้น
อันแม่มาตักจับ
เตรียมตักพระเพล ตักพระเพล
มันฮ้อนแล้วบ่ คือบ่เฮ็ดทันให้ฮ้อนนะ
พักกันใส่พักบ่ทางนั้น
อืม
เอาไว้แล้วบ่ บ่ฮ้อนก็ไว้แล้วบ่
ตักมาด้วย เอาทั้งหลุมเด้อ <coughs> เอาตึง
ได้ป่นบ่เฮ้ย
เอออยากได้ป่น โอเคโอ้ยพอ
ฮะ
เช้าก็ได้ไปบอกบ่ฮ้อน
เราข้างใส่เต้านะ
เออเฮาก็ข้างปลาไว้หั่นแหละ
จะได้กับเบิ่งไฟด้วยนะกด
มาเด้อพี่น้อง
อุ่นมาเหรอ
โอ้ตาแซ่บคือหยัง โอ้ แม่อ่อนกิน
อุ่นมาเด้อ
บ่แล้วไม่ตั้มแน่เฮงแกงแน่
อืม
อืมเออนะ
อืม โอ้
เออนะ <coughs> โอ้ยมักสิเลย
อืม ตักไว้พระเพล
เออนะมันพืชมันแต่มัน
อืม
แม่นแหละ
บ่ได้ใส่เลยค่อย
ใส่มันดิ
โอเคพี่น้องค่ะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ดีพี่น้อง
สวัสดี